ลูกแม่ครัว
ไงแม่
เก็บผักไงลูก อันนี้เดี๋ยว อันนี้เขาเรียกยอดนี่นะลูก ผักไอ้ ยอดผักลามนะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำคั่วกลิ้งกันนะ เนี่ย
แม่ใบมะกรูดเอาเยอะเปล่า
ไม่ต้องเยอะลูก จานเดียวลูก จานเดียว
แม่วันนี้มีเมนูอะไร
อ๋อ วันนี้เหรอ มาดูกันเลยว่ามีอะไร วันนี้จะเป็นคั่วกลิ้งนะจ๊ะ เป็นคั่วกลิ้งจ้ะ จะมี วันนี้เราจะใช้เนื้อหมูนะ หมูเนื้อแดงบด แล้วก็จะมีพริกแกง จะเป็นพริกแกงใต้ แล้วก็จะมี กะปิ แล้วก็จะมี ใบมะกรูดจ้า ไปทำกันนะจ๊ะ เดี๋ยวใบมะกรูดที่วางไว้อะลูก หั่นนะลูกนะ หั่นฝอยนะ
ครับ
เริ่มหรือยังคั่วกลิ้ง เปิดแก๊สได้เลยจ้า ใส่น้ำนะจ๊ะ ไม่มีน้ำมันจ้า
ใส่น้ำ
คั่วกลิ้งใส่น้ำใช้น้ำอย่างเดียวเทลงไป หมดเลยลูกนั่นแหละเร่งไฟนิดนึง ตามด้วยพริกแกงใต้ ใครอยากกินเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็กะปิจ้า ก็ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม อ้าวคน ตามด้วยหมูนะจ๊ะ หมูเนื้อแดงจ้า เนื้อแดงบดเนี่ย ก็เป็นหมูล้วนนะ ถ้าเป็นติดมันมันจะไม่กิ้งนะลูก เวลาผัดมันจะไม่แห้งเลยแหละ หมูคัดพิเศษ เนื้อแดงล้วนจ้ะ ปรุงปรุงรสนะ ใส่เกลือเข้าไป นิดเดียวเกลือนิดเดียว ครึ่งช้อน อ่าพอกลัวเค็มเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวก็เพิ่มอีกทีนึงแล้วก็เบาแก๊สนิดนึงลูกเบาแก๊สนิดนึง ครึ่งช้อนชา หมดขึ้นน้ำตาลเหรอ
ครึ่งช้อนชา
นั่นแหละ สุดท้ายนะใบมะกรูดลูกคลุกเคล้าเลยใส่ให้หมดเลยจะได้หอมหอม นั่นแหละคลุกคลุกเลยทีเนี้ย เป็นอันเสร็จจ้า มาชิมดูสิเสร็จแล้วว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าต้องกินกับผักนี้นะถึงจะอร่อยวะเนี่ย
ผักอะไรอะแม่
ยอดลามไงผักทางใต้นะอร่อยนะ อืม อืมไม่ชิมละ
สุดยอด
อร่อย